สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญพัฒน์ค่ะ ชื่อแปลว่า เกิดมาด้วยบุญ วันนี้จะมาท่องชาดกเรื่อง ไก่ขันไม่เป็นเวลา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นอาจารย์ทิศาปาโมกข์บอกศิลปะแก่มารพระประมาณ500คน พวกมารอาศัยไก่ขันยามตัวหนึ่งในการลุกขึ้นศึกษาศิลปะ ต่อมามันได้ตายไป พวกเขาจึงแสวงหาไก่ตัวอื่นแทนมัน วันหนึ่ง มีมารพระคนหนึ่งเข้าไปหักฟืนในป่า ได้ไก่ป่าตัวหนึ่งมาเลี้ยงไว้ ไก่ตัวนี้ไม่รู้จักเวลาขัน เพราะเติบโตขึ้นในป่า บางวันก็ขันดึกเกินไป บางวันก็ขันอรุณขึ้น พวกมารพระพากันตื่นมาศึกษาศิลปะในเวลาดึกเกินไป ไม่อาจศึกษาได้จนอรุณขึ้น ก็พากันนอนหลับไป ในเวลาสว่าง แล้วก็ไม่ได้ท่องบทเลย พวกเขาจึงพากันพูดว่า เดี๋ยวมันก็ขันดึกไป เดี๋ยวมันก็ขันสายไป อาศัยไก่ตัวนี้ พวกเราคงศึกษาศิลปะไม่สำเร็จหรอก จึงนำมันไปแกงเป็นอาหารแล้วบอกเรื่องนั้นแก่อาจารย์ อาจารย์จึงกล่าวคาถาว่า ไก่ตัวนี้ไม่ได้เติบโตอยู่กับพ่อแม่ ไม่ได้อยู่ศึกษาในสำนักอาจารย์ จึงไม่รู้เวลาที่ควรขันและไม่ควรขัน ขอบคุณค่ะ